โอเค วันนี้ก็วันนี้เกี่ยวกับเกม เกมบวชผีอีกอีกอีกแล้ว ต่อไปพีตัวที่สองแล้วก็ไปอยู่กับเกม อ้าวปืนกูหายไปไหนอ่ะ อ้าว เดี๋ยวเสิร์ชดูสิ อยู่ข้างล่างมี monster ไหม ผมไม่กล้าไปว่ะ อันตรายมากเลยก็อยู่ข้างนอกแม่งมีตายตายตัวเพียบเลย เกมหมวดผีอะไรโคตรน่ากลัวจ้ะ เดี๋ยวดูสิอยู่ข้างล่างมีไหม อ้าว ปืนปืนกูหายไปไหนวะ ไม่รู้ว่า หมดหมด มันหมดมีอะไรไปไปหา <laughs> หมดปืนมันไม่ค่อยดีเลย โอ้ย ยิงก็ไม่ออก สบหมวก มีไปหา <laughs> มันไม่ค่อยดี เนี่ย หาเลย ผมประลานหลวกไปเป็นผมประลานหลวกใหม่ ประมาณนี้ เอาไปเก็บเก็บของคนเลยเก็บของเลย ไปสั่ง บทบทไม่มีไม่ไม่มีปัญหา <laughs> ปืนไหมเอ่อปืน เอสหกเนี่ยมันน่าจะไม่ปืน เอสหกนะ เขามายิงกันต่อสู้กับผี น่าจะนะอืม โอเคเอาอยู่กับตาเนงก็อยู่อ่ะ แม่งเอ้ยแต่ว่าปืนเอามียิงปืนมาหา บทสว่าเป็นใจเป็นโบทแน่นอน ห้ามโกงน่าจะไหม น่าน่าจะห้ามโกง <laughs> รอหาก่อนไม่มีก็หรอ เรากดมาทางนี้ก่อน โอเค โอ้ ไปเคยในนานจ้ะวะ เราจะฟังเพลงเด็กเกี่ยว <laughs> ใช่ น่าจะกับผมฟังเพลงเด็กเกี่ยวเนาะ อืม <coughs> โอ้โหไม่มีแล้วเนี่ย ไม่มีเหล็กนั่น โอ้ยก็ เจสุ กูพอไหม กูร้อนเนี่ย กูบอกพอว่ะ พอละเฮียกูร้อนเฮีย <laughs> เกมโคตรร้อนเลยเฮีย กูพอละ เดี๋ยวกูตาย เดี๋ยวกูตายแล้ว <laughs> กูร้อน กูพอแล้ว กูร้อนมากเลยอ่ะ อืม เดี๋ยวไปดูข้างนอกกันดิ มีอะไรแปลกใหม่ไหม อย่านะอย่าพบมากูนะ เฮ้ย เฮ้ยเออไปไปดูซิกับเป็นต้นอะไรอ่ะ น่าจะก็เป็นต้นโบสถ์นะ ใช่ไหม โอ้ ว้าว โอ้หรอ น่าจะก็เป็นต้นโบสถ์โบสถ์แน่นอนนะ อาจจะมาไม่ลมละ โอเคลมแล้ว น่าจะก็เป็น โบสถ์ดีนะแล้วก็ดีดีดีอยู่ อืม อ้าวทำไมไม่ไม่ล้มล่ะ มันจะว่าเป็นเป็นน้ำต้นนะ <laughs> เป็นเป็นโบสถ์โบสถ์แน่นอนโบสถ์เมื่อขึ้นบนโบสถ์ Minecraft แน่นอน นี่เป็นน้ำต้น ต้น Minecraft จะไปดูที่เฮ้ยไม่มีสายตัวเฮ้ยไม่มีมาปีศาจเว้ย ผมเจอผีนะ อืม ผมเจอฮีโร่บายก็ไม่เจอตกใจสักแก
A few moments later.
ไปแล้วกู โอ้ my god ชีสุด โอ้ แย่มากเลย ไม่มีอะไรเด็กมากกูนี่ยังเจอว่ะกูไม่เห็นเนี่ย แย่ แย่มาก เสียงอะไรวะ เฮ้ยอย่าเฮ้ย เฮ้ยอย่า อย่านะ รู้สึกว่าเป็นเสียงแปลกๆนั่นนะ ไอ้เชี่ยไม่ไปแล้วอันตรายเฮียเสียงอะไรแปลกๆวะเออเริ่มร้อนเฮีย เฮียอะไรวะล่ะ ตัวอะไรวะล่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮีย เฮียเฮีย ตัวอะไรวะ โอ้แหลกแหลกเฮียตัวอะไรเนี่ย โอ้โหกด กดยากมาก ปิ๊กปิ๊กโอ้โห my god โอ้ตัวอะไรวะ โอ้โห โอ้ยแซ่ตัวแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้ยแย่แล้วตัวไหนวะตัวอะไรวะเนี่ย ตัวตัวอะไรวะตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ my god ว่าจะไปยังไงวะเนี่ย ปืนไม่มี เดี๋ยวน้องขาดิ กูจะฆ่าแม่งดิ อ้าว ไอ้เวง มีมีปืน เดี๋ยวกูจะฆ่าอย่างมันเนี่ย แย่แล้ว แย่ ชิบหายแล้ว เดี๋ยวไปดูสิ เดี๋ยวไปดูสิมันเป็นไง อย่านะ เฮียเฮียโอ้โอ้โอ้ เฮียไอ้สัสโอ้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  my god no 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 โอ้ เชี่ย โอ้โอ้โห
A few minutes later.
อืม ไม่ยอมนะ ตัวอะไรอีกนะ อะไรเนี่ย บอกี้แมนเหรอ ทำไมก็ใช่นะ อันนี้ตัวอะไรอีกล่ะ ตัวเหี้ยเนี่ย เอาเฮ้ย อันนี้มองหน้าหรอ โอ้โห ตัวอะไรเนี่ยโปเกแมนเหรอโปเกแมน ใช่ไหม ไม่ใช่ กูไม่ใช่เหรอโอ้ยก็ใช่ ตัวอะไรวะมันก็ใส่ใส่หมวก ก็ใส่หมวก เอ้าทำไมนอนไม่ได้วะ เอ้ยเดี๋ยวนะ มันจะไม่นอนไม่ได้อะ โอ้โห โอ้ย แย่เลย นอนไม่ได้แล้ว กูจะนอนไงเนี่ยโอ้ my god กูจะนอน โอ้โหตายแล้ว กูจะนอนเนี่ย โอ้ my god แม่งกู
Three days later.
เดี๋ยวขอลองตัดต้นไม้ก่อนนี่ยังไม่เดี๋ยวนะยังไม่ได้เงียตัวอีก อะไรโมโมโมมนอะไร ตัวอะไรวะนะ มึงอย่านะมึงอย่านะ ขอตัดต้นไม้หน่อยไหม โอ้ไอ้เหี้ยไอ้สักแม่งสยองไอ้เหี้ย โอ้โห มึง ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย ตัวอะไรอีกนั่น ตัวเหี้ยอะไรกูไม่มีเบอร์เนี่ยจังหวะนี้ หนีเลย เราเป็นมีตับต้นเนี่ย เสือไม่มีนะ อ๋อไม่มีอะไรเนี่ย อ๋อ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กดพี่กดพี่ โอเค มันจะมันไม่ตัวตัวอะไรวะ โอเคก็เฮ้ยไม่ใช่อันนั้นกดพี่ อ่า ปิ้งเลยโอเคปิ้ง อ่าดูดูทำไมยังอยู่เลย อันนี้ตัวอะไรไปดูอ่ะ อืมกูไม่กล้าไปนะ โอ้จะไปข้างนอกไม่ไปยังไงเนี่ยมันยังเย็นเยินในต้นไม้เดินเลย โอ้เดี๋ยว กูร้อนแน่เลยอ่ะ มันจะไปไหนวะเนี่ย โอ้โห ดูซองนี่ เดี๋ยวนะ อันนี้ก็ใครทำเนี่ย ต้นอะไรวะ อ้าวแล้วทำไมไม่มี หายตัวไปไหน ใส่แล้ว ไม่รู้ใครทำเนี่ยไอ้ต้นเนี่ย เว้ยเอ้ย อันนี้ทางแต่ปันในบทเนี่ย ปันในบทเนี่ย แย่โคตรแย่เลยเฮีย แม่ง พูดอาซีอยู่ใส่เฮียงคนโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเค โอ้แย่โคตรแย่เลย
Meanwhile.
โอ้โหจะไปไหนวะเนี่ยมันจะทำท่ากูจะฆ่าโตตีเรากูนี่ จะฆ่ากูก็โตตีกันโอ้เสียงเพลงยังไม่หยุดเลย เอาต่อไปเอาไป ออกไป <laughs> อะไรวะเนี่ยใครไปทำโดนเสียงโดนโตตีอยู่ ยังไงเสียงอย่างงี้นั่น อย่างงี้นั่น ฮะ อ๋อใส่วะ ใช่ไหมไอตัวดำเนี่ย ไม่ใช่อ่ะ แล้วใครพูดน่ะ ฮะ เอาเอา เอาเงียบแล้ว ไหนวะ เมื่อกี้เสียงอะไรวะ Oh my god what the fuck
I know you heard me.
เออ เดี๋ยวนะ
It was all your fault.
อยู่ซ่อนเหรอ เฮ้ยอะไรสีขาวแปลกๆอะไรวะ ตัวอะไรเนี่ย ตัวเหี้ยเนี่ยโอ้ อิวเว้ยแซ่ ตัวอะไรเนี่ยโอ้ไม่กล้าไปว่ะกูกูไม่มีปืน โอ้โห เว้ยแซ่ตัวอะไรมันคือตัวอะไร ผู้ชมอันนี้คือตัวอะไร ไม่เคยเห็น Oh my god Oh my god ไม่ไปไปหรอกไม่ไปเลยไปไปพอแล้วพอพอ เริ่มร้อน โหโหลุกเลย เฮ้ย พอแล้ว ก็กระชิบหน้ากดนี้กดแชร์กด subscribe นะก็กระชิบหน้า ไปก่อนแหละร้อนมาก